วินต้นไปหากินข้าวปะ เฮ็ดหยังเนี่ย เออ นั่งตอบแชทผู้สาวติ
ถ่ายคลิปว่ะ
<laughs>
พอดีเลยครับ เมื่อกี้เนี่ย ผมมาเปิดไล่ดู เนี่ย ดูไลน์เก่าผม
เออ
ผมเพิ่งไปถ่ายโน้ตบุ๊กกับไอ้โทรศัพท์ออกมาเนาะ
อ๋อ นี่บ่เครื่องนี่บ่
เพิ่นทักเข้ามาตั้งแต่วันที่ 18
โอ้ โอ้ พี่ประธานฮ่าง
ใช่
โอ้ โห หลายคนเนี่ย
เออ ผมก็ไม่ได้ตอบเลยเนาะ
ครับ ตอบเพิ่นจักหน่อยนะ
ตอบเพิ่นเลยเนาะ
ตอบเพิ่นเลยก็ได้ นี่ โอ้ คือทักมาหลายแท้ไหม พี่ประธานฮ่างแกถามว่ายังไง
เพิ่นถามว่าตอนนี้อยู่นครพนมใช่ไหมครับ
อ๋อ
ตั้งแต่วันที่ 18
อ๋อ เอาตอบแล้วจักหน่อยนะ ตอบแล้วไปแล้ว โอ้ย เราก็ โอ้ย เราทักมาเองเลยเนี่ย น่าจะเป็นไลน์ส่วนตัวแกน่ะ
ครับ ผมอยากจะขอโทษไอ้ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ หลายๆ คนเด้อ ที่แบบเพิ่นแบบส่งข้อความมาหลายขนาดเลยนี่ครับ
อ้าว นี่ จั่งไปนั่งไล่ตอบเพิ่นเด้อ
เออ เดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบทุกข้อความที่ทักเข้ามาในไลน์เดิมผมนั่นนะครับเออ
ครับ
ผมไม่ได้เปิดเลยได้นี่
เพิ่งเปิด โทรศัพท์ไปอยู่ไสมา
<laughs> อยู่โรงจำนำ ขอโทษประธานฮ่างหลายๆ เด้อครับ <laughs> ผมบ่ได้ตอบ เอ้ย บ่ได้ตอบอ้ายนะ เออ ขอโทษหลายๆ เด้อครับ พอดีนี่แหละ ตามในคลิปเลยครับ ขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์ดังๆ อะนะ ที่เพิ่นแบบเอาคลิปไปแผ่ออกไปจนแบบมีคนเห็นแล้วมีคนให้กำลังใจจนผมแบบมีวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมอยากจะทำอีกคลิปหนึ่ง
โอเค
ครับ
โอเคปะ ไปหากินข้าวปะ
ไป ไป กินข้าวด้วยกันเลยครับ
ไปซะ ไป บรรยากาศบ้านบ่อเบียร์ครับผม นี่ ตอนเช้า ว่า
ประธานฮ่างเพิ่นตอบมาแล้ว
เอาเดี๋ยว ไหน
นี่นี่นี่
ว่ายังไง เดี๋ยว
สู้ๆ ครับ มีโอกาสมาเที่ยวบ้านผมได้นะ อำเภอบ้านแพง
โอ้
ตอบไปเลยดี
แล้วตอบว่ายังไงดี
ยินดีมากเลยครับ
เออ แม่นนะ โอ้ ประธานฮ่างตอบเองเลยตอนนี้
ผมดีใจหลายครับ
โอ้ย มือสั่นเลยว่ะ
ผมดีใจหลายครับ
มือสั่นเลย มือสั่นเลย คันมีโอกาสสิไปหาเพิ่นบ่
ไปครับ ไป
ไปเนาะ โอ้ เราเป็นเกียรติ เป็นเกียรติเลยเด้เนี่ย ไป เราทักมา ทักมาหาเรา โอ้ นี่ พูดนะ เราให้กำลังใจเด้
แม่น สู้ๆ ครับ ผมเป็นกำลังใจ มีโอกาสมาเที่ยวบ้านผมได้นะ อำเภอบ้านแพง ขอบคุณประธานฮ่างหลายๆ ด้วยครับ
สวัสดีพี่ประธานฮ่างด้วยครับ มีโอกาสเดี๋ยว
สวัสดีครับ
พี่วินต้นไปเยี่ยมไปยามกันแน่นอนนะครับ
ครับ
ครับ หรือว่าพี่ประธานฮ่างผ่านมาธาตุพนมก็เรียนเชิญเนาะ
ครับ
เรียนเชิญ
แวะมาได้เลยครับ
แวะมาได้นะครับ เดี๋ยวมี
ผมจะอยู่แถวนี้แหละ บ้านบ่าวเบียร์ แล้วก็อยู่บ้านครับ สอง
สองหม่อง สองหม่องนี้เนาะ
สองบ่อนนี่แหละครับ
แต่ว่ามีโอกาสนี่วินต้นจะไปหาพี่ประธานฮ่างแน่นอนเนาะ
ใช่ครับผม
โอเค
กล้องเจ้าคืองามครับ
งามบ่ โอเคครับ ขอบคุณพี่ประธานฮ่างครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ